หญิงทิพย์พ่ายลูกเด้งจีนปิดฉากปิงปองซาอุดี สแมชการแข่งขันเทเบิลเทนนิสเก็บคะแนนสะสมโลกรายการซาอุดีสแมช 2024 ชิงเงินรางวัลรวม 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 73,889,000 บาทที่คิงอับดุลราสปอร์ตซิตี้เมืองเจดดาประเทศซาอุดีอาระเบียระหว่างวันที่ 1-11 พฤษภาคมมีนักกีฬา 240 คนจาก 55 ร่วมชิงชัยโดยสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทยส่ง3มือตบสาวทีมชาติที่เตรียมจะเป็นตัวแทนประเทศไปร่วมแข่งขันมหกรรมโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้เข้าร่วมประกอบด้วยหญิง สุธาสินี เสวตบุตรทิพย์อรวรรณ ภารนังและบัวจินนิพา เสวตบุตรเมื่อช่วงดึกของวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยนักกีฬาของไทยเหลือโปรแกรมในประเภทคู่ซึ่งหญิงสุธาสินีกับทิพย์อรวรรณคู่มืออันดับ 12 ของโลกสามารถเข้าถึงรอบ 16 คู่สุดท้ายพบกับหวังยี่ดี้กับเฉินซินตงจากจีนโดยผลการชิงชัยปรากฏว่าเป็นทางคู่ตบสาวจีนที่ฝีมือร้ายกาจกว่าตบชนะสองสาวไทยไป 3-0 เกม 11-2 11-4 11-9 ส่งผลให้ทัพนักกีฬาไทยหยุดเส้นทางซาอุดีสแมช 2024 ทั้งหมดไว้เท่านี้